นี่ก็คือตู้สาขา NEC นะครับรุ่น SV8001 ตอนนี้ผมได้เชื่อมสาย LAN ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างแคสซิตแต่ละแคสซิตเข้าด้วยกันนะครับ ดังนั้นหลังจากที่เรา on ตู้แล้วเนี่ยระบบจะทำงานโดยที่เราไม่ต้องโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลาที่ on ตู้เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เริ่มเปิดจากแคสซิตล่างสุด ที่ดูที่เครื่อง ดิจิตอลนะครับ ยังไม่มี หน้าจอแสดงว่าเครื่องระบบเริ่มทำงานนะครับ เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ หลังจากที่รันตัว CPU และเชื่อมต่อกันเรียบร้อย ลักษณะของไฟก็จะขึ้นเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ไฟสีแดงนี่หมายความว่าตัว license ยังไม่ได้มีการ register license เข้าไปนะครับ ตัวที่เรามาดูที่ตัวเครื่องดิจิตอลนะครับ ก็จะแสดงวันเวลานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งตู้สาขานะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ โปรแกรมระบบทั้งหมดให้เป็นไปตามความต้องการของ ผู้ใช้งานนะครับ